ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2563 ครับ ไปดูกันว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะครับ จุรินทร์ปัดถกรัฐบาลแห่งชาติครับ รับแก้รัฐธรรมนูญมีสัญญาณดีนะครับ จุรินทร์สำหรับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์นะครับ กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ เชิญหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหารือก่อนการประชุมครม.วันนี้ว่าไม่มีการคุยเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ ซึ่งในความเห็นรัฐบาลแห่งชาติในโลกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะสงครามและในภาวะวิกฤตที่ระบบปกติไม่มีทางไป แต่สถานการณ์ประเทศขณะนี้ระบบรัฐสภายังเดินไปได้ตามปกติจึงไม่เห็นความจำเป็นและไม่ทราบที่มาที่ไปของข่าวนี้นะครับ ส่วนการหารือกับนายกรัฐมนตรีและพรรคร่วมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญครับ เพราะมีความเห็นไปในทางเดียวกัน ซึ่งสิ่งที่เห็นว่าต้องเร่งทำคือหารือและหาจุดร่วมกับวุฒิสภา ถ้า3ฝ่ายคือพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านวุฒิสภาเห็นร่วมกันได้รัฐธรรมนูญ ก็แก้ได้นะครับ ทั้งนี้การได้สั่งการให้กรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ผลักดันอย่างเต็มที่ในการประชุมกรรมาธิการพิจารณาก่อนการรับหลักการในช่วง1เดือนนี้นะครับ เพราะเป็นทั้งจุดยืนพรรคและนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และให้สนับสนุนร่างแก้ไขของพรรคร่วมรัฐบาลครับและฝ่ายค้านที่แก้ม.256 ให้ตั้งสสรโดยไม่แตะหมวด1และหมวด2นะครับสำหรับความเห็นที่บางฝ่ายเห็นควรแก้ปัญหาปากท้องก่อนรัฐธรรมนูญนั้นแค่เห็นด้วยว่าเรื่องปากท้องสำคัญมาก แต่การบ้านของประเทศก็มีหลายข้อและสามารถทำพร้อมกันได้ครับ เพราะการแก้ปัญหาปากท้องที่ เป็นหน้าที่รัฐบาลส่วนการแก้รัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐสภา ส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอนั้นยังต้องรอการบรรจุวาระก่อนจึงจะ พิจารณาได้นะครับเพราะขณะนี้ถือว่าร่างที่กรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักจะต้องนำมาพิจารณาอย่างยังมีแค่6ร่างนะครับ